สบายดีและสวัสดีพี่น้อง มาพ้อกันยามแลงตอนนี้สาวสุขมาเลาะถนนคนเดินอยู่ที่ลานพญานาคแล้วเนาะ
ต่อแถวหมดแล้วหมดเร็วหมดแล้วหมดเร็วเงินบุญเงินบารม
เฮามาเห็นเขาเจ้ากำลังแจกเงินคนกำลังลุมไปหลายๆเฮาสิไปทันบ่นี่ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
ี แจกทานแจกทาน ขอให้เจ้าภาพมีเงินล้าน10 ล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านสมดังใจปรารถนา
มื้อนี้นะมีบวงสรวงพญานาคเด้อพี่น้อง ไปดูกำลังแจกอยู่ ไปรอคิวไปรอคิว แจกแบงค์ร้อยเพิ่นว่าเงินกุศลพี่น้องไปรอเอาเงินเฮงไป
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ใส่ถุงก่อนนะเดี๋ยวแจกทานผลไม้อยู่
ทันอยู่บ่เนี่ยนางมันสิเบิดแล้วบ่นี่ โอ้จ้าทันอยู่เหรอ ทันอยู่
เจ๊ไปมาแล้ว มา
ต่อแถวได้อีกเพิ่นว่า
มา
น้อง เอาเผื่อได้บ่โอ้ยนางก็ต่อแถวทางหลังผลไม้
ใหญ่เขาได้ลง แล้วพี่เขาไปไหนอะยังไม่ออกมา
แจกคนละร้อยไปให้หนึ่ง ขอบคุณค่ะ เอาไว้นะเขามาทันเสย พี่น้องบ่คิดว่าเฮาสิมาทันเนาะแสดงว่าเฮามีโชคเลยนี่อันนี้ถือว่าเป็นเงินเฮง อันนี้ถือว่าแบบ ได้ตัวเด็ดมาได้ดิพี่น้อง แม้ว่าเฮามาทันเสยที่แรกเฮาคิดว่า เขาเจ้าน่าจะแจกแล้วแล้วตอนนี้กำลังแจกผลไม้อีกพี่น้อง ไปเอาบ่ไอ้นาง <laughs> ผลไม้อันนี้หาถือว่า แบบกินดีได้เพิ่นบวงสรวงแล้วแล้วให้คนกินนะพี่น้อง ไปมาเบิ่งนำกันบางที่ท่านเนาะ เอาไปกิน <laughs>
ได้
พี่น้อง ไผก็พากันเสี่ยงดวงตะพึดตะพือหลังจากได้เงินแบงค์ร้อยแล้วมาเบิ่งเลขท้าย
ไปไปไป
สาวสุขรู้สึกว่ามีบุญมีบุญมานครพนมเทื่อใดเจองานบวงสรวงตลอดเลยเนาะพี่น้องมารอบนี้ก็เจองานบวงสรวงถือว่าบุญขนาดเลย เพิ่นแจกผลไม้ก็ต่อแถวเอาผลไม้นำเพิ่น ผลไม้เฮงนะ
โอ้ได้คนละร้อยมีแหงซื้อเลย
<laughs> พอดีเพิ่นบวงสรวงแล้วเนาะเพิ่นกำลังจะเก็บ
ดีใจจังเลย เราจะได้รวยเหมือนเพิ่น เพิ่นแจก
แม่ป้าเพิ่น
132แล้วเราจะได้รวยเหมือนพระเจ้า
<laughs> แม่ป้าเพิ่นเสี่ยงดวงแล้วแม่ป้าเพิ่นเฮายังบ่ทันได้เสี่ยง ฮอดเฮาอยู่บ่นี่
หมายเลขอะไรลูกไปซื้อลอตเตอรี่ ใบละ100
ค่ะกำลังจะไปเสี่ยงโชคค่ะ <laughs> เออใช่ไหมคะเนี่ย
ใบไหนนะแม่ดูให้ โอ้051
051ค่ะ
ลูกไปซื้อกับแม่
ค่ะ
มันฝรั่งไงลูกมันฝรั่งสองหัวมันฝรั่งอยากลูก สองสามหัว
รอเพิ่นจัดให้
พอแล้วพอแล้ว
ขอบคุณค่ะ ได้ผลไม้มาเฮ็ดกับข้าว ค่ะ <laughs> เอ้ยนางมาต่อแถววะ มันฝรั่งกับอันกะหล่ำปี กับอันเผือก เผือกงามขนาดเลย กับกะหล่ำปีพี่น้องเอามาให้เอ้ยหมีเฮ็ดกับข้าวก่อน เนาะ ตอนนี้กำลังเบิ่งอัน เงินจะมาเสี่ยงโชคพี่น้อง เสี่ยงโชคเลขท้าย3ตัวที่เราได้เงินแบงค์ร้อยเมื่อกี้นี่เนาะ
รับโชคครับ
มี051บ่จ๊ะ
มีเหลือใบเดียวครับ
อ๋อเอ้าเหลือใบเดียวเป๊ะเลย เอาใบนี้เลยจ้ะ โอ้ป้าตรงกับท้ายเลขเงินเขาเลย051เหลือใบเดียวพี่น้องโอ้เฮงๆมันๆเด้อเนาะ อันเท่าไหร่จ๊ะ
100ครับ ขอบคุณครับขอให้ถูกรางวัล
ขอบคุณจ้า มันมา <laughs> ขอให้โชคโชค ได้ออกข่าวหน้าหนึ่งประเทศไทย อ่ะพี่น้อง ที่แรกคิดว่าฝนสิตกเนาะไอ้นางเนาะ แบบว่ามืดคือลือมาแบบ ขี้เมฆดำสิลงมาเลย แล้วบาดนี้ คือว่าเซาแล้วเนาะไอ้นางเนาะ ไหลไปทางอื่นแล้ว ป๊าด พี่น้อง ศักดิ์สิทธิ์ขนาดเลย ที่แรกสาวสุกเห็นเขาเจ้าหาพากันเก็บเบิดเลยเด้ เครื่องของเก็บเข้า เพราะว่าขี้เมฆดำนั้นเซิงหัวเลย แล้วบาดนี้หาขี้เมฆดำไหลไปทางอื่นแล้ว เมื่อกี้นี่ทางหลังนี่หาดำเบิด ตอนนี้เริ่มมีแสงแดดอ่อนๆ ทางพุ้นออกแล้ว ศักดิ์สิทธิ์ขนาดเลยเนาะพี่น้อง เพิ่นอันบวงสรวงมื้อนี้หั้นนะ ฝนบ่ตก อ้อ สาวสุกเชื่อเลย รู้สึกว่าตอนนี้หาอยากกินน้ำเย็นๆ พี่น้อง ปะ ออกไปซื้อน้ำนำกัน แม่ค้าเพิ่นน่าจะเก็บของออกมาขายแล้วตอนนี้ค่ะ อ๋อ มหัศจรรย์แท้ว่าเนาะ ฝนบ่ตก ตอนแรกหามืดคือลือ เดี๋ยวสาวสุกสิเอาขึ้นให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ตอนสาวสุกถ่ายไว้ตอนแรกๆ ถ่ายเป็นวิดีโอสั้น ป้า โซลาร์เซลล์อันดอกใหญ่ๆ อันนี้หั้นนะ แจ้งแท้แจ้งว่าเนาะ คือสิแพงขนาดเลย โซลาร์เซลล์เด้นี่ โซลาร์เซลล์หรือไฟฟ้าเนาะ สปอตไลท์บ่ เอ้า คิดว่าโซลาร์เซลล์เป็นดอกคืออันมนๆ จักสาวสุกเห็นน้ำอยู่ไสแล้วบ่จื่อละ แถวนี้บ่ อันนั้นเนาะ บ่มีทางออก <laughs> บ่มีทางออกพี่น้อง มาออกทางพี้ พี้ ทางออกอยู่พี้ เด้ แม่นบ่ฮ้านน้ำ บ่แม่น ว้า เอื้อยนางเพิ่นมีแกงหน่อไม้ขายอีกเด้
มีถ้วยมีช้อน
อ๋อ จ้า ว้าว ตาแซ่บขนาดเลย
ร้อนๆ ค่ะ
จ้า
ต้มหน่อไม้แจ่วกะปิก็มี
ว้า ครบสุดเลย แกงให้สดๆ เลย
จ้า
คักขนาดเลย อ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำก่อน อยู่ไสแม่ อยู่ลุ่มพี่บ่ เห็นน้ำอยู่ไปนะ อันนี้
โอ้ อาบน้ำแล้วเว้ย
คนเริ่ม
แน่นอน
คึกคื้นแล้วพี่น้อง
แล้วมาคนเดียวเหรอ
คนบ่มี ຜູ້ເພິ່ນเห็นเพิ่นว่าจะไปซื้อมาแต่ไสน้อ มาเลาะถนนคนเดิน มีอันนี้เสยเพิ่น <laughs> เห็นเด็กน้อยแล้ว โอ้ย คิดฮอดหลานเด้ เอ้ยนางย่างไหวบ่ ຮ້ານນ້ຳจะอยู่หม้องใดนี่ได้เห็นแล้ว เอาน้ำหยังเอ้ยนางเจ้า นางเอาน้ำหยังเจ้า น้ำเปล่า เออ น้ำเปล่า มะพร้าว ลำไย
คน
มะพร้าว 25 บาทเพิ่นว่า
ธรรมดา
แม่นางเอาน้ำเปล่า ຮ້ານทางเทิง
มุกดาหารอะไรก็อะไร แล้วมาเจอกันอีก 3 วันแล้วเนี่ย ก็เลยคุย
บอกว่า เขาก็ได้พี่ จริง คนรวยเขากินธรรมดาพี่ เขากินหรู นอกจากออกมี
คนกลางๆ อะจะกินหรู ถ้าเรามากับญาติจะกิน ใช่ ร้านสบายดีกินประจำ อร่อย
แสดงว่าพี่มาบ่อย
มาบ่อย
เป็นไงคะ นครเป็นยังไง ดีไหม
นครดีมาก
เนี่ยมานอนเรื่อย
มาแล้วหน้ามา
ตอนแรกมานอนร้านบ้านครูอะไร
หน้าหนาวจะโอเคมาก
ไม่ มานอนบ้านครูอะไรนะ ที่อะไร โขงปันสุขอะ นอนหลายรอบแล้ว ตอนหลังเปลี่ยน ไอ้นั่นอะ อะไรนะ คืนนี้นอนนี่ อะไรโขงเฮอริเทจอะ
โอ้โห เฮอริเทจ
มันก็ไม่แพง แบบว่าถ้าไม่ถึงพัน มันมี 990 แล้วมันก็ดีตรงที่เราไม่ เราคำนวณแล้ว ไอ้นี่ก็เกือบ 700 แล้วมีอาหารเช้าเนี้ย ทัวร์ที่ไปบุฟเฟ่ต์อะ คุณว่ากินอะไรก็ได้ เยอะเงี้ย
ຊື້ນ້ຳເປົ່າຮ້ານໃດນະ ຮ້ານນີ້ບໍ່? ນ້ຳเปล่าขวดหนึ่งจ้ะ ດຽວກ່ອນ ເອົາຫຼຽນຈ່າຍເພິ່ນກ່ອນ. ຈ້າ ວ່າຄົນเยอะขนาดเลยตอนนี้พี่น้อง ສາວສຸກກະຊິຂໍຕົວກ່ອນຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວສຸກໂດຍການບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເດີພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ. ນ້ອງມາຫຼິ້ນເພງມ່ວນ เป็นพิณที่สาวสุขมักขนาดพี่น้อง เวลาสาวสุขเห็นจะแบบหยอดให้น้องเพิ่น ที่ว่ามักมาโพสมาหลิ้นพิณอยู่นี่เทื่อละ 10 บาท 10 บาทเนาะพี่น้อง ไป